สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Peach Cosmania นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาทักทายเพื่อนๆนะฮะซึ่งเราก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ด้วยลุคใหม่เห็นไหมว่า <laughs> พีชตัดผมทรงใหม่ ซึ่งบอกก่อนว่าอาจจะแบบเฮ้ยเกรียนว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่เข้ากับหน้าพีชหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพีชอยากเปลี่ยนลุคเราก็อยากจะมาอัปเดตอะไรใหม่ๆให้แก่เพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำคอลลาเจนแบรนด์ใหม่ซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีนะครับนั่นก็คือ Seoul Secret ครับอันนี้เป็นซองที่ผมแกะกินแล้วนะ จะเป็นรูป คุณผู้หญิงคนนี้อ่านว่า Seoul Secret เห็นไหมเอ่ย Seoul Secret ไม่รู้ว่ามันโฟกัสใช่หรือเปล่าโฟกัสสิเธอ Seoul Secret นะครับซึ่ง Seoul Secret อันนี้เนี่ยปริมาณของ 1 เม็ดจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์อยู่ 600 มิลลิกรัมด้วยกันนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้รับประทาน 4 เม็ดก็เท่ากับว่าเราจะได้รับคอลลาเจนถึง 2,400 มิลลิกรัมต่อวันนะฮะมันก็เพียงพอต่อร่างกายสำหรับวัยรุ่นอย่างพวกเรานั่นเองนะครับซึ่งบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคอลลาเจน10,000 กว่ามิลลิกรัมมันจะดูดซึมได้ทั้งหมดหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคเราก็มากินกับบางแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยปริมาณน้อยแต่มันก็สามารถดูดซึมได้ดีแล้วก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าผิวใสขึ้นหน้าดูเปล่งปลั่งว่าคอลลาเจนนะครับก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องทำให้ขาวใสหรือว่าขาวโอโมอะไรขนาดนั้นนะฮะเราก็ไม่ได้ช่วยเรื่องสิวด้วยเลยแต่คอลลาเจนเนี่ยจะไปช่วยเติมเต็มชั้นของผิวให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วพอชั้นผิวมีความยืดหยุ่นเพียงพอก็จะทำให้ผิวหน้านั้นเปล่งปลั่งดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเองนะฮะแล้วก็ Seoul Secret เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่มีการันตีมีอย.แล้วก็มี GMP ตามกฎหมายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยสำหรับคอลลาเจนเมืองไทยเพราะว่าบางแบรนด์เฮ้ยมันไม่มี GMP เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าได้มาตรฐานทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากจะตะเวนหาว่าฉันซื้อได้จากที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกก่อนว่าพีทเองไปเจออยู่ที่ EVEANDBOY นะที่สยามแต่พีทจำราคาไม่ได้นะครับยังไงก็ลองไปดูกันแล้วก็จะมีตามร้านแบบว่าร้านเครื่องสำอางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็นิยม Seoul Secret นำเข้ามาแล้วเพราะว่ากินแล้วเรารู้สึกว่ามันดูผิวพรรณเปล่งปลั่งจริงแล้วก็สามารถเรียกว่าอะไรบอกต่อกันได้อะนะฮะหากเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยก็แบบเจ้า Seoul Secret นี้กินแล้วเป็นอย่างไรขาวใสไหมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะถามพีชก็สามารถเข้าถามได้นะครับที่ facebook.com/peachcosmania นะครับแล้วไงวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย